สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูนักโหราศาสตร์เจ้าพิธีกรรมบวงสรวงเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจ นำเรียนท่านครับช่องนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องดูดวงอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีทั้งฮวงจุ้ยเลขที่บ้านฮวงจุ้ยที่ท่านเรียนรู้และพิสูจน์ทฤษฎีความรู้นี้ได้ด้วยเลขที่บ้านของท่านเองฟังคลิปอ่านคำทำนายความเป็นไปในบ้านเลขที่แล้วถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องมาเชื่อผมครับ นอกจากฮวงจุ้ยก็มีพิธีกรรมความเชื่อเศรษฐกิจการเงินและอีกหลายเรื่องทุกอย่างทุกเรื่องนั้นเกิดจากการศึกษาค้นคว้าและประสบการณ์การทำงานมากกว่า 20 ปีของผม ถ้าท่านสนใจเรียนเชิญกดติดตาม Subscribe แล้วลองย้อนไปรับชมคลิปอื่นๆที่ผมทำไว้ให้ก่อนหน้านี้ครับ ทุกคลิปทุกเรื่องเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอนสามารถนำไปปรับใช้ ทั้งกับตัวท่านเองและคนรอบข้างได้เลยครับ ทำนายกันแบบละเอียดเน้นๆแบ่งตามการเดินทางการโคจรของดวงดาวออกเป็น3ช่วง ช่วงที่1ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 มิถุนายนเริ่มด้วยเรื่องเงินเรื่องงานก่อนนะครับถ้ายังไม่มีงานทำหรืองานที่ทำกระท่อนกระแท่นก็จะมองเห็นหนทางสว่างแต่ว่าไม่ได้ง่ายนะว่าที่คู่ค้าว่าที่ลูกค้าเขาบอกเอาพี่เอาน้องจะค้าขายกับเราต้องทำในรูปบริษัทบุคคลธรรมดาไม่รับบริษัทก็บริษัทสิเราก็คิดว่าคงง่ายเอาเข้าจริงเฮ้ยไม่ใช่จะจดบริษัทจดเองก็ไม่ได้ต้องจ้างเขาจดซึ่งบางที่ก็บอกต้องใช้ถึง7คนอีกที่หนึ่งบอกใช้3คนแต่เพื่อนเราบอกมาว่าไม่ใช่นะตัวเองตอนนี้กฎหมายเขาเปลี่ยนแล้วจดทะเบียนบริษัทใช้คนเดียวก็เลยไม่รู้ว่ายังไงกันหรือราศีเมษบางท่านภาครัฐปลดล็อกกัญชงกัญชาเรานะเตรียมผลิตภัณฑ์สำหรับสุขภาพที่มีส่วนผสมกัญชาไว้ขายตั้งแต่ปีมะโวแล้วปีไหนละปีมะโวก็เป็นช่วงต่อระหว่างปีมะแมกับปีวอกไงครับท่านถึงวันปลดล็อกออกวางขายเจ้าหน้าที่หน่วยงานนั่นนี่โน่นมากันเลยครับบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องผ่านอันนั้นต้องมีใบอันนี้เก็บเก็บเก็บขายไม่ได้ ให้ไปหาเอกสารใบกยใบกชใบรบสารพัดแปลว่าเห็นช่องทางเห็นโอกาสทำเงินแต่ติดข้อกฎหมายติดระเบียบบางอย่างบางประการเหตุผลตามแนวโหราศาสตร์คือช่วงเวลาดังกล่าวนั้นดาวอังคารดาวเจ้าเรือนดาวตัวตนของคนราศีเมษสถิตเรือนวินาศหรืออยู่หลังลัคนาตัวเองอยู่ข้างหลังเลยทำอะไรไม่ก้าวหน้าก้าวหน้าไม่ได้ ประกอบกับดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนสุภะแปลความหมายอีกอย่างหนึ่งคือการมองเห็น ดาวพฤหัสดวงนี้เป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศมองเห็นโอกาสมองเห็นเงินแต่คว้าไม่ได้ไปไม่ถึงแล้วแถมในช่วงเวลาเดียวกันตัวเองยังดิ้นไม่หลุดกับเรื่องส่วนตัวปัญหาครอบครัวปัญหาความรักแฟนนอกใจนอกใจแฟนอันหลังนี้เกิดจากอิทธิพลของดาวศุกร์สัมพันธ์กับราหูและมฤตยูในตำแหน่งเกิดหรือลัคนาดาวศุกร์หมายถึงความรักความปรารถนาส่วนราหูก็คือตัวกระตุ้นจุดไฟความรักไฟความปรารถนาให้ลุกโชนขึ้นมา แล้วดาวศุกร์ดวงเดียวกันนี้ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอีก พอมาสถิตลัคนาหรือตำแหน่งเกิดของราศีเมษไปได้มาตรฐานเสียเรียกว่าประเกษตรดาวการเงินเสียเลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การเงินราศีเมษตั้งแต่ต้นเดือนจนกระทั่งถึงกลางเดือนดีไปไม่ได้ แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ครับอย่าเพิ่งถอดใจถึงวันที่19ปั๊บดาวศุกร์ดวงนี้ย้ายขยับไปมาตรฐานดีเป็นเกษตรกุมร่วมกับดาวพุธพุธกับศุกร์อยู่เรือนการเงินราศีเมษก็จะรวยรู้เรื่องถ้ารวยไม่รู้เรื่องนี่คือฟั่นเฟือนเป็นบ้าไปแล้วครับพุธกับศุกร์คือคู่ดาวสังคมอยู่เรือนการเงินท่านก็จะมีโอกาสได้เงินได้ทองจากการค้าขายคือถ้าทำการค้าก็จะค้าขายมีกำไรซึ่งต้องใช้คำว่ากำไรมหาศาลเพราะคำว่าสังคมก็คือคนหรือจำนวนที่มากกว่าหนึ่งดังนั้น ต้องได้เงินเยอะมาก แต่ถ้าไม่ได้ทำการค้าเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือกระทั่งตกงานก็จะได้เงินจากหลายทิศทางตรงนู้นร้อยตรงนี้พันรวมๆกันก็หลายแสนบาทแล้วมาแบบไม่เหนื่อยด้วยเพราะระหว่างที่ดาวคู่นี้อยู่เรือนการเงินนั้นดาวตัวตนของท่านก็คือดาวอังคารเนี่ยยังสถิตอยู่เรือนวินาศหรือหลังลัคนาตามเดิม แล้วหลังจากนั้นล่ะอาจารย์ หลังจากนั้นราศีเมษก็จะดวงดีขึ้นมากๆนับตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนาดวงดาวยกย้ายช่วงสุดท้ายของเดือนนี้ครับ วันที่ 26 ดาวอังคารย้ายกลุ่มเรือนเกิดเจอกับราหูและมฤตยูและดาวพุธก็ย้ายเข้าเรือนสหัชชะกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลง กระทันหันเปลี่ยนแปลงแบบไม่ได้คิดฝันเปลี่ยนแปลงไปในทางดีนะครับท่านดังนั้นถ้าท่านคือราศีเมษตัวจริงเสียงจริงหลังวันที่ 26 อังคารเป็นเกษตรดาวศุกร์เป็นเกษตรดาวพุธก็เป็นเกษตรเรียงลำดับกันเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีปัญหาอุปสรรคที่เกิดตอนต้นเดือนก็เหมือนกับแผลสดที่ต้องใช้ติงเจอใช้เย็นเตรกก็ยังเจ็บปวดแต่รอแป๊บเดียวดาวย้ายทุกอย่างดีอุปสรรคขัดขวางเรื่องร้ายๆหายสิ้น มาดูเรื่องของครอบครัวและความรักครับปัญหาความรักความสัมพันธ์รักซ้อนรักซ่อน จะคลี่คลายและลงตัวในช่วงปลายเดือนส่วนคนโสดคนอกหักคนช้ำรักเงินทองรายได้และโอกาสดีๆคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ท่านพ้นทุกข์ลืมความเจ็บปวดลืมความเหงาไม่มีความรักไม่มีใครถ้าไม่ฆ่าตัวตายไม่ตายแน่นอนแต่ถ้าท่านลองไม่มีตังค์ไม่มีกินรับรองตายแน่ครับ สุขภาพอุบัติเหตุระวังสะดุดบันไดหรือสะดุดพื้นต่างระดับ หัวแม่เท้าเขียวช้ำเล็บเท้าแทบหลุดตำแหน่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมากก็คือระหว่างขึ้นรถไฟฟ้าก้าวขึ้นลงโป๊ะเรือด่วน หรือช่วงที่เดินเข้าบ้านเข้าสำนักงานกับสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานขบกัดเช้าๆฝนตกพรำๆออกจากบ้านน้องๆเนี่ยเขาซ่อนตัวอยู่ข้างรองเท้าข้างกระถางต้นไม้ท่านเผลอเอื้อมมือหยิบรองเท้าหรือเดินเฉียดเข้าไปใกล้ตกใจพุ่งเข้าใส่พ่นพิษช่วงวันที่ท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษได้แก่วันที่ 22 วันที่ 29 และวันที่ 30 มาดูเรื่องของโชคลาภและการลงทุนครับวันที่ 16 มิถุนายนดาวเจ้าเรือนการเงินยังเดินไม่ดีถ้าอยากเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือหวยใต้ดินซื้อ1ออก2ซื้อ3ออก4คือเลือกเล่นตัวไหนเคลื่อนทุกตัวเคลื่อนแบบตบหัวเข่าฉาดตบหัวคนข้างๆฉาดอีกเอ้าไปตบเขาทำไมคือมันเจ็บใจครับ แล้วอารมณ์ก็พาไปทำไมออกแบบนี้ดังนั้นถ้าอยากเสี่ยงผมไม่แนะนำนะครับ การลงทุนด้านอื่นๆผมแนะนำหลังวันที่ 25-26 เป็นต้นไปจึงจะดีและมีความสำเร็จ เพราะราหูดาวเจ้าเรือนราพะสถิตตำแหน่งเกิดร่วมกับมฤตยูและดาวอังคาร กับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์เป็นเกษตรด้วยถ้าจะให้เรียงลำดับอันดับหนึ่งคือทองคำอันดับ2คริปโตเคอเรนซีอันดับ3หุ้นครับท่าน และท่านผู้ชมครับถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรไม่รุ่งเรืองสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักทีหรือสับสนลังเลไม่รู้ว่าอาชีพการงานที่ฉันทำอยู่นี้มันใช่และถูกโฉลกกับดวงชะตาท่านหรือเปล่าผมแนะนำบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่แรกที่เดียวที่ไม่ได้เน้นย้ำแค่ความแม่นยำแต่แม่นยำแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตจริงของท่านได้โดยผู้บริการจะได้รับคำตอบชัดๆตรงๆคือ 1. ตามพื้นชะตาจริงๆของท่านนั้นท่านเก่งอะไรอะไรคือความสามารถที่แท้จริงของท่าน 2. อาชีพที่เหมาะสมทำแล้วดีทำแล้วรวยคืออาชีพการงานอะไร 3. ถ้าที่ผ่านมาทำบุญตลอดแต่ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยตามแนวทางของผมนั้นมนุษย์ทุกคนมีกรรมแตกต่างกันครับการสร้างบุญกุศลเปรียบเหมือนผ่อนปลนกรรมแต่ถ้าทำบุญไม่ถูกกับกรรมก็เหมือนกับรักษาอาการเจ็บป่วยหรือรักษาไข้ไม่ถูกกับโรคใช้ยาไม่ถูกโรคดังนั้นบริการนี้ยังจะบอกท่านว่ากรรมตามชะตาของท่านนั้นคืออะไรและต้องสร้างบุญกุศลอย่างไร 4. สุดท้ายนับตั้งแต่วันนี้ดวงชะตาของท่านจะดีจะรุ่งเรืองอีกเมื่อไหร่เพื่อเตรียมพร้อมเตรียมตัวไว้รับกับโอกาสตรงนั้นเพื่อความมั่งคั่งมั่นคงอย่างยั่งยืนคำตอบทั้งหมดจะอยู่ในบริการดูดวงวางแผนชีวิตผมพร้อมแนะนำด้วยความรู้และประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยยาวนานกว่า 20 ปีสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 ID Line สมเจตแสง 0817008644 ID Line สมเจตแสง ขอบคุณสำหรับการรับชมถูกใจกดไลค์คิดว่าใช่และเป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลงเรียนเชิญกดติดตามกด Subscribe สำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยและมีความสุขสวัสดีครับ